โอเค บทเคารพพระคุณพ่อแม่
บอกเขารู้คุณพ่อแม่
อนันตะ
อานันตะ
คุณสัมปันนา
คุณสัมปันนา
ชะเนติ
ชาเลปิ
ชนะกา
ทะบากา
อุโภ
อุพ่อ
ไมหัง
ไม่หัง
มาตาปิตุนังวะ
มาตาปิหนูมามัง
ปาเท
มาเท
วันเทมิ
วันเทมิ
สาทะรัง
สาธวัง
บทสรรเสริญพระคุณพ่อแม่
ปกสั่งสอนพวกคุณพ่อแม่
พรัมมาติ
ธรรมาติ
มาตาปิตโร
มาตาติจา
ปุพพาจริยาติ
ปุพาตัจิลาติ
วุจจเล
วุจเล
อาหุเนยยา
อาหุนยา
จะปุตตานัง
ตปุลานัง
ปะชายะ
ปะชายะ
อนุกัมปกา
อนุกรรมปกา
บทขอขมาพ่อแม่
เปิดขอกันมาพ่อแม่
กายกัมมัง
กายกัมมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
โยโทโส
โยโทโส อะไร
สาธุ
สาธุ
ขอพรให้คุณพ่อยัง
ตัง
ขอสิ
เมื่อขอไม่ได้
ทำไมล่ะลูก
มันไม่อยากขอเอง
อ้าวมันไม่ขอพรให้คุณพ่อเหรอ
ไม่อยากขอเองอะแม่ มันไม่อยากขอเองแม่
แล้วทำไงอ่ะ
ก็ ช่วยกันขอไง
โอเค
ไม่พูดดิเดี๋ยวมันจะพูดตาม
ขอให้คุณพ่อหายป่วย
ขอให้คุณพ่อหายป่วย
ให้คุณพ่อหายเจ็บ
ให้คุณพ่อหายเจ็บ
ให้คุณพ่อเปิดตาได้
ให้คุณพ่อเปิดตาได้
ขอให้คุณหมอเปิดมาแล้วหายเลย
ขอให้คุณหมอเปิดมาแล้วหายเลย
ขอให้คุณพ่อขับรถพามาร์ทไปเที่ยวได้
ขอให้คุณพ่อ หายรถ
ขับรถ
ขับรถได้แล้วพามาไปเที่ยวด้วย
ใช่ ให้คุณพ่อทำกับข้าวให้มากิน
ให้คุณพ่อทำกับข้าวให้มันกิน
ล้างจาน
ล้างจานจ้ะ
ซักผ้า
ซักผ้าจ้ะ
เตรียมเสื้อผ้าให้มาร์ท
เตรียมเสื้อผ้าจ้ะจ้ะจ้ะปุ๊บ
ชัดๆสิ เตรียมยาให้มาร์ท
เตรียมยาให้มา
ชงนมให้มาร์ท
ชงนมให้มา
ตากผ้า
ตากผ้ามา
จัดกระเป๋าให้มาร์ท
จิกกระเป๋าให้มา
พามาร์ทไปส่งโรงเรียน
ทำมาไปส่งโรงเรียน
ไปรับมาร์ทจากโรงเรียน
แม่น้ำติดโรงเรียน
พามาร์ทอาบน้ำ
ทำมาอาบน้ำ
ทาอะไรบ้าง
ทาแป้ง ทาอาย แต่งตัว
ทาแค่สองอย่างจริงเหรอ
จริง
เออ ทาอะไรอีก กี้มาร์ทยังบอกแม่ตั้งเยอะเนี่ย ทายาอะไร
ทายาจู
อืมยาอะไรอีก
ทายาก็อะไรก็ไม่รู้ ที่ยาเย็นๆแล้วก็แสบๆอ่ะ
อืม
ยาอะไรอ่ะ
แม่ก็เรียกไม่ถูกลูก <laughs> ถึงต้องให้พ่อมาทำไง
ใช่มันก็เรียกไม่ถูกอ่ะ
เนาะ
เรียกพ่อมาทำ
ให้พ่อกลับมาทำหน้าที่เร็วๆเลยเนาะ
ใช่ ให้พ่อก็มาทำหน้าที่เร็วๆสาธุ
สาธุ แล้วคืนนี้ใครจะชงนมให้ม้าล่ะ
กินนมอ่ะ
เพราะฉะนั้นคืนนี้ม้าห้ามร้องกินนมตอนกลางคืนนะ
ทำไมเหรอ
เอ้าพ่อตาเจ็บ
อ๋อได้
ใช่ไหม
ต้องทำอะไรก่อนเหรอ
มาก็นอนหลับไปจนถึงเช้าเลยแล้วค่อยกินตอนเช้าทีเดียวโอเคป่ะ
อ๋อไม่ต้องอ่ะ
ทำไมอ่ะ พ่อตาเจ็บแล้วมาจะให้พ่อลงไปชงเหรอ
เปล่า
อืมเนาะไม่หิวตอนกลางคืนแล้วเนาะกินขวดนี้แล้วก็ ตอนเช้าเลยเนาะ
ใช่
โอเคไหม
โอเค
โอเคสัญญา
ก็
สัญญาไหม
นอนเช้าแล้วมันไม่ต้องไม่ได้กินนมนะ พ่ออย่าไม่อ่านนะ ตื่นมาตอนเช้า ก็เลยเขาไม่กินนมกันหรอก
กินเขากินกันตอนเช้าใครเขากินตอนกลางคืนหรอ
ไม่ชอบกินตอนกลางคืน
กลางคืนคนอื่นเขาต้องตื่นขึ้นมาชงอะสิ พ่อเขาตาเจ็บมาจะให้ใครชง
แม่
อุ้ย แม่ชงเป็นเหรอมาเคยเห็นแม่ชงเหรอ
เอ้ยใช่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  คิดออก
อืม
เฮ้ย เคยเห็นแม่ชงจริงๆวันนั้นแม่ชงนมพี่มาร์ควันแรกวันสุดท้ายเลยอ่ะ
เหรอ แม่
อะไรเนี่ย
วัน
ถอเอ้ย
วันแรกแล้ววันสุดท้ายเลยเหรอลูก
ใช่
ไปเร็ว